พระเจ้า เมสซี่อยู่ในเกม โมบ้า นะฮะ แล้วเราอยู่กับเกม King of Honor นะฮะ นี่นะฮะ ก็จะคือ skin ของ ริโอเนล เมสซี่ อันนี้ก็คือการตีปกติ ใส่ท่าหนึ่ง ใส่ท่าสอง ในลอง ulti สิ นี่ ulti ก็จะกลายเป็นเสือนะฮะ จากคนกลายเป็นเสือ เขาเปรียบเมสซี่ดุจความคมเสือหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเวลาเล่นนะฮะ อันนี้แปลงใช้ ulti เลย ulti ก็จะตีระยะใกล้นะฮะ จะเพิ่ม damage ขึ้นมา แต่เวลากลับร่างปกติก็จะตีระยะไกล เป็นสาย assassin นะครับตัวนี้ สำหรับคนที่อยากเล่นหรืออยากไปเห็น ริโอเนล เมสซี่ด้วยตาของตัวเองก็แนะนำว่าไปโหลดเกม King of Honor มานะฮะ แต่ถ้าใครเข้าไปใน Google Play หรือ Play Store เงี้ยก็อาจจะไม่เจอนะฮะ เพราะว่าต้องไปโหลด Tap Tap มา แล้วก็ค่อยไปดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะครับ